ไหน ยังไม่ทราบเลยค่ะ สวัสดี อันนี้ไม่ใช่แม่เอ็มค่ะแสบบอแสบอยู่ พี่นานอนคนเดียวค่ะ พี่พีนานอนคนเดียว จุ๊บพี่แพรหลายทีแล้วค่ะ ตื่นมากินเลยลูก <laughs> อเมริกากำลังจะ8 โมงค่ะ 7:54มันเค็มๆอ่ะ บอสอยู่คนละโรงแรมนะคะทุกคน อยู่อเมริกาค่ะ อากาศดีมากแต่เดี๋ยวว่าหนาวไปนิดนึงสำหรับเดวอะเพราะเดวเป็นคนไม่ชอบอากาศเย็นเลยอะ พี่แพรบอกได้แล้วนอนกับเดว <laughs> เดวอยู่อเมริกาค่ะเมืองไทย1 ทุ่มแล้ว ที่นี่นอนกัน5 คนค่ะ เล็บไม่แก้เพราะว่าแก้ไม่ทันครับ พี่แพรอาบน้ำพี่วีนาอาบน้ำค่ะ เดี๋ยวหางานเดินแบบที่อเมริกาใช่เดี๋ยว หาทางอยู่ วอชิงตันค่ะ Morning from USA ค่ะ อุ้ยตรงนู้นวิวสวยมาก ไปทำอะไรคะ มางานสวัสดีดีซีค่ะ เอ้าเพิ่งเห็นตรงนู้นเป็นแม่น้ำ ตรงนู้นเป็นแม่น้ำเดี๋ยวเพิ่งเห็น ไปดูฝั่งนู้นกัน ตมถามไหมตมถามค่ะเดี๋ยวเราจะเลือกตมให้ฟังชีกวนมากอู้ตรงนั้นน่าถ่ายรูปมาก <coughs> มันมีดาดฟ้า <coughs> เดี๋ยวรีวิวตมก่อน รีวิวตมก่อน คือเมื่อวานใช่ไหมอะเดวกับพี่แชมป์เข้าไป2 คนแรก แล้วทีนี้ ของเดวอะไม่ค่อยถามอะไรเพราะว่าเขาถามเดวว่ามาทำอะไรที่อเมริกาก็เลยบอกว่ามางานไทยดีซีถูกเชิญโดยแบบว่าทูตของทางการไทยอะไรเงี้ยแล้วก็ยื่นเอกสารให้เขาดูเลยเขาก็เลยไม่ค่อยถามอะไร แต่ว่าประโยคสุดท้ายที่เขาถามว่า อยากกินผลไม้สดไหมแล้วก็ยื่นแอปเปิลมา แล้วเป็นตาคุณลุง ที่นู่นเพิ่งเช้าเลยค่ะรีวิวในห้องเดี๋ยวทำเป็น vlog นะทุกคน ใช่เขาถามว่าอยากกินผลไม้สดไหม แล้วก็ยื่นแอปเปิลมาให้เดี๋ยว พี่แพรอาบน้ำเสร็จยังอ่ะ
ถามมาม่าหมดแล้วเหรอ
มาม่ามันมีอีกอันนึงเลยพี่แชมป์อันสีส้มๆอันนี้มันเมียนเดียวอ่ะ
มันมีอันใหญ่
อ๋ออยากกิน
ใช่ผีดี
เดี๋ยวกินเดี๋ยวไม่กินดิคะเราดูหิวเหรอ ไม่หิว ไม่หมดเรื่องสโนไวท์น่าจะใช่ นอนห้องเดียวกันค่ะลุงจีบ มันเป็นเหมือน บ้านหลังหนึ่งอ่ะทุกคนมี3ห้องนอนมีห้องครัวมีห้องน้ำแยกห้องใครห้องมัน พี่วินาอยู่ในห้องค่ะสวัสดีค่ะ อุ้ยปักตะกร้าได้เหรอเลิศมาก ตื่นเช้ามาเอ็กซ์ไซส์หรือยังคะมาเอ็กซ์ไซส์นิ้วกันเถอะ มีใครยังไม่ได้เอ็กซ์ไซส์นิ้วไหมคะ เรามาเริ่มทำ activity ตอนเช้ากันออกกำลังกายบริหารนิ้วมือกันค่ะมา เริ่มแรกปักเลยหมูฝอย200 บาท บริหารนิ้วมือกัน ไทยค่ำแล้วที่นี่เพิ่งเช้าเลยค่ะ ปึ้ง เมื่อยแล้วแม่เอ็มนอนไหนแม่เอ็มนอนอีกโรงแรมค่ะ อีกโรงแรมหนึ่ง พี่เทอย่าคิดถึงกันให้เยอะและนะ เดี๋ยวกลับไป เลิศปักตะกร้า <laughs> ตื่นมาทุกคนต้องบริหารเอ้ยทุกคนกำลังจะนอนทุกคนต้องบริหารนิ้วต้องออกกำลังกายกันก่อน อยู่อเมริกาค่ะ มาเปลี่ยนที่ปักตะกร้ามาเปลี่ยนวิวปักตะกร้าให้ทุกคน พี่แพรอาบน้ำยังไม่เสร็จเลยอะทุกคนเดี๋ยวก็รออยู่ อิ่มแล้วอะ เดี๋ยวกินไอติมต่อ อาหารญี่ปุ่นเขาจะสอนเนาะเดี๋ยวนอนกับพี่แพรวค่ะ ก็กับ <laughs> พี่วีนานอนในห้องคนเดียวนะคะเป็นห้อง master ก็คือเตียงใหญ่สุดแล้วก็ห้องน้ำใหญ่สุดที่ แรกเดียวกับพี่แพรวจะได้นอนห้องนั้นแต่ว่า ห้องน้ำมันไม่มีม่าน อะไรอ่ะ ชีจะทำ vlog ชีจะทำ vlog
ใช่ค่ะ
ชีจะถ่าย vlog อะ
ว้าว ชีวิตมาดามในฝันมาก
ที่จริงมันต้องเป็นส้มตำนะเนี่ย
ชีวิตมาดามเหรอ
ใช่
กินบะหมี่จากมุมหน้าบ้านเหรอ
ใช่
โอ้ my goodness แล้วคือไอติมจะไม่แบ่งไว้ให้ใครแล้ว จะกินคนเดียว
ไม่
โอ้
เดี๋ยวไปเปลี่ยนช้อน
พี่แชมป์มันกินไอติมคนเดียวไม่ยอม
แล้วคืองงนางว่ากินมาม่าไปแล้วก็กินไอติมกินสลับกันสลับ
คืออะไร อ่ะ
ไม่เอาหวานไหมอ่ะไม่เอาไม่เอาอ่ะ พี่เพลเห็นไหมมีคนถามค่ะอาบน้ำยัง
อาบแล้ว
โอเค เดี๋ยวลงไลฟ์ไปอาบน้ำดีกว่า
ไม่อาบค่ะ อยากกิน
ลงน้ำมิมน้ำดีกว่า
นี่ทำไมเรามาตื่น
หรือว่ายังไม่อยากให้ลงพูดมาจาก1 2 3 4 5ยัง จะไป อู้ ไปงานวันนี้ค่ะ ไปวันนี้จะไปทัวร์ก่อนค่ะ งั้นลงก็ได้ <laughs> วันนี้แพลนเยอะมากค่ะ 8:01 ขอดูหน้าพี่แชมป์หน่อยพี่แชมป์ไม่พร้อมเลยค่ะ จากที่เห็นสภาพเมื่อกี้ไม่พร้อมมาดามอย่าพึ่งเอ๊ะ เรียกมาดามก็เลยใจอ่อนเนี่ย ทำไมบ้านเมืองเขาสะอาดจังเลย คือทุกอย่างมันเป็นสัดเป็นส่วนมากเลย คุณพี่ไม่เคยไปเที่ยวไทยแลนด์หรอ คุณพี่เห็นไหมว่าการเป็นอยู่ชีวิตมันต้องเป็นยังไง ไปไหนกันแต่เช้าอะ เฮ้ย morning ว้าอเมริกาหล่อมาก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 ดูอเมริกากระเป๋าน้ำตาลว้ายว้าย แผนกล้องไว้หน่อย อ่ะให้ทุกคนดูวิวไปเลยงั้นอะแต่ว่ากดตะกร้าให้หนูด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม ฟิลนี้นะคะ ทำดีเดี๋ยวพาไปทำดีกว่านี้อีกตอนกลางวันอะ Welcome to America thank you มาดามเป็นนางงาม ถอดบทบาทนางงามก่อนค่ะ เป็นเซเลบ โอ้ยตรงแม่น้ำสวยมากวันนี้แต่งหน้า
เดว
ฮะ
นั่นเหรอคือคุณป้าที่เดวถามเมื่อเช้าว่าเขาคือคุณป้าจริงๆหรือ
ใช่ ก็ดูไกลๆมันเหมือนคุณป้าจริงๆปะ
ทุกคนเมื่อเช้ายายเดวมันตื่นขึ้นมามันเดินออกมาที่ระเบียงแล้วมันถามว่าอุ๊ยมีคุณป้ายืนอยู่ตรงนั้นไม่รู้ว่าเป็นคุณคนจริงๆหรือหุ่นวะหนุนยืนอยู่คุณป้ายืนถือของอยู่
คนที่เดียวให้ดูอะตรงเนี้ย คนที่เดียวให้ดูว่าบอกว่าเขาเหมือนคนจริงๆอะ
ตลกอ่ะ
อยู่วอชิงตันดีซีค่ะ
อ๋อนั่นไงนะโรงแรมบอสอยู่ตรงนั้นเห็นหลังคาอยู่
นู่น MGM
อยากไปช้อปปิ้งแล้วอ่ะ
เหมือนตึก MGI เหมือนกันนะ
ใช่เหรอ ได้เหรอ อุ้ยคุณพี่เดินไปทำงานแล้ว fierce มากสาวอเมริกา fierce มาก
ทักเขาสิ
Morning เห็นไหมล่ะเขาขึ้นมามอง
ไว้ก็บอกมือให้ด้วย
เขาหันมามอง
เขาโบกมือให้ด้วยเห็นไหมคนอเมริกันนิสัยดี
มาม่าอร่อยปะ
เค็มๆหน่อยแหละ
แต่เราซื้อมาให้เธอนะ
เฮ้ย เขาดูแลแล้วทุกคนเมื่อเช้าเขาต้มน้ำมาม่าให้ด้วย
50 เหรียญ บวก service fee
บอกไม่มีนะจ้ำ
บอกว่าอะไร
50 เหรียญ
50 เหรียญค่ะโอนค่ามาม่าเดียวคืนมาด้วยค่ะ50 เหรียญค่ะพร้อมกับบริการขึ้นลงค่ะและการต้มน้ำเมื่อเช้าด้วยค่ะ
ไปปลุกวีนะด้วย
วินาตื่นเหรอมั้ง
พี่บีบี้ตื่นแล้วแต่ว่าพี่บีบี้อยู่ในห้องน้ำ
พี่แพรเวลาไหนฮะ อ๋อพี่ที่อเมริกาพี่แพรเวลาไหนวะที่อเมริกาเวลาตอนนี้8 โมงเช้า โอ้ยอากาศดีดี
เนาะไม่ร้อนไม่หนาว
อืม
แต่คิดว่าสักพักน่าจะหนาวอ่ะทำไมไม่มีแดดเลยอ่ะ
ไม่ตอนกลางวันอ่ะน่า
โอ้ยเดี๋ยวชอบรถรุ่นคันสีแดงอ่ะ
จะร้อน รถคันนั้น
อืม
คันนั้น
อืม
นี่แดงนี่
โอ้ยอันนี้มันต้ม <laughs> โอ้ เลอะเลือนมาก
ฉันจะได้ม้วนผมมาเนี่ยวันเนี้ย
เจ็ตแลกไหม ทุกคนคิดว่าไงดูจากสถานการณ์ตอนนี้
ไม่แหลก
<laughs> ไม่แหลกไหม
แต่ว่าแหลกอะแหลกแบบแหลกแหลกมาก
อีกแหลกอีกแหลก
อีทแหลกของจริง
เมื่อเช้าอเมริกาหล่อมากหลายคนเลย
เห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้วเขาเดินไปทำงานกัน
อเมริกาเดียวที่เห็นคืออเมริกานี่คุณโจนี่นั่งอยู่
<laughs> อเมริกาหน้า
อเมริกาพี่โจหนุ่มอเมริกาเรียบร้อย
เดี๋ยวไม่เอามาม่าไทยไปเลยคะไม่ได้เอามาค่ะทุกคนกระเป๋า
มีเยอะแยะที่นี่
เต็ม
ต้มยำกุ้งอย่างนี้โอ้โห
อะไรอ่ะ
นี่คิดถึงมาม่าต้มยำกุ้งเลย
ทุกคนหิวอะทุกคนคงหิวเนาะ
สุดๆ
อยู่จริง
หิวเหรอ เอาข้าวมาอุ่นไหม
ข้าวเหรอ
มีข้าวผัดอยู่นะคะ
เออเข้าในตู้
โอ้ยพี่แชมป์ชีวิต
โอ้ยถ้าจะไอขนาดนั้นน่ะ
ไม่รู้จัก
โอ้ยโอเคอยู่ปะเนี่ย
ไม่น่า
ใครทำชีน่ะ พี่โจทำอะไรพี่แชมป์ปะเนี่ยทำไมไอรุนแรงจัง
เดี๋ยวจะอาบน้ำยัง
เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้ว
อ๋อมันจะได้ม้วนผมในห้องนอน
รีดผ้าเปล่าแพร
ไม่รีบค่ะ มั้งสรุปว่าเขาจะมันเหมือนมีเวลาจะกลับมาเปลี่ยนชุดได้เลยอะ
เขาก็ยังไม่บอกนะพี่ว่าเดี๋ยวเขาคงอาจจะแบบพาไปแวะนั่นแวะนี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เดี๋ยวว่ามันไม่ได้แวะมาหรอก
แล้วหนูไลฟ์อยู่เหรอ
มันนก
แอคทีฟตอนเช้าๆเมื่อกี้ที่จะทำอะไร
ทรงผมพี่แชมป์อะ เป็นไงบ้างคะ ดีค่ะ สนุกดีทุกคน
เออมันคุณเอ็มไลฟ์ตลอดเวลาซึ่งบางทีดิฉันก็แบบไลน์หา อะไรเงี้ย
ใช่ฉันพูดอะไรไป
กำลังกินมาม่าตามเดียวหมูฝอยหมดพอดีค่ะ อุ๊ย หมูฝอยโซเอาพอเดียวเหรอ แรงมากยังไม่หมดนะทุกคน จะโซเอาพอเดียวได้ไง
ไม่ได้เปลี่ยน location ไม่ได้เปลี่ยน location ในมือถือ
เรื่องตมจบหรือยังคะ จบแล้วค่ะ
แล้วก็ มี VPN
อากาศดีค่ะ อากาศดี เดี๋ยวคนเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวแม่เอ็มจะมาแหละ เดี๋ยวบอกพี่วินาอะไรมั่ง พี่วินาอยู่ในห้องค่ะ พี่แพลวใส่ชุดไหน
แก้ผ้า
โอ้ย
ไปสัมสื่อ
นี่ ไม่อยากจะให้จุ๊บได้ไงชอบกวนแบบเนี้ย <laughs> ถามดีๆก็กวนแบบเนี้ย ใส่ชุดไหนดี ทุกคนใส่ชุดไหนดี นี่คือชุด6วันของเรา
พี่พาใส่ชุดไหน
ขอดู Outfit of the Day หน่อยค่ะคุณแชมป์ ในฐานะที่คุณเป็น Our Manager
เยอะมาก สีเงิน ตู้เหมือนอยู่บ้าน ก่อนลงจุด กัมมี่สับปะรดหมด เอยทุกคนคะซื้อเหลือสิ่งที่เหลืออยู่ในตู้ก็ได้ โอ้ในตู้ สิ่งที่เหลืออยู่ในตะกร้าก็ได้ ลงไลฟ์ก่อน
อเมริกามี Delivery อะไรบ้าง
โอ้ยได้3ออเดอร์แล้วว่าไปเด่นนะ สั่งหมูฝอยแล้วขอบคุณค่ะ เมกามี
มี Delivery อะไรบ้าง
โอ้ยลืมแฟนคลับจะสั่งข้าวมาให้นี่หว่ากินอิ่มแล้ว เฮ้ยพี่วีวีออกมาแล้ว
ยัง
แต่ว่าเราจะไม่ไปหาหรอก เพราะว่า ชีอาจจะยังไม่พร้อม หมูฝอยเหลือ170แรงมาก โอ้ยไม่อยากลงไลฟ์เลยอยากให้ทุกคนกดตะกร้า ไปนิดนึง ไปนิดพี่วีวี
เขาไม่พร้อมหรือเปล่า
เขาไม่พร้อมยังอยู่ในชุดแบบ ห้ามลงไม่ต้องลง อ้าวไม่ให้ลงไลฟ์ด้วย แรงมาก
ไปสิเดี๋ยวเฝ้าให้ไปอาบน้ำสิ
อ่ะ ดูพี่แพรวไป โอ้ยน่ารักมาก
ไม่ให้ลงก็ดูอยู่อย่างนี้แหละ ดูกันไปเลยให้เหม็นตายกันไปข้างนึง
เออ เอาสิ
เออ
ใครจะชนะ
เออ
พูดขายของด้วยนะ
Morning จ้าแล้วมันเรื่องอะไรของฉันที่ฉันต้องมาขายให้เธอเนี่ยอ๋อไม่เป็นไรเธอเคยช่วยขาย บ่นไม่ได้ไม่ได้ลืมไปว่าชีมีบุญคุณยันอันใหญ่หลวง แม่ก็ทำไม่ได้พ่อก็ทำไม่ได้นะคะมีแต่เดวเท่านั้นที่ทำให้ได้ รับช่วงต่อ <laughs> รับช่วงต่อ ม้วนผมให้ ช่วยขายของอ่ะทุกคนช่วยกดตะกร้าอุดหนุนน้องเดวหน่อยนะคะช่วยอุดหนุนตะกร้า ของน้องเดวหน่อยนะคะน้องเดวจะได้หาตังค์ไปซื้อขนมในอเมริกานะคะทุกคนช่วยหน่อยนะคะ ทุกคนช่วยกันกดตะกร้าหน่อยนะคะแฟนคลับแพรวนิชไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ให้ตอนแต่งหน้านะคะขอม้วนผมก่อนนะคะ ขอม้วนผมก่อนนะคะ ค่ามาม่าซื้อมาม่าให้กินแล้วก็ต้องมานั่งไลฟ์ให้อีก
ทุกคนค่ะวันนี้ทำกาแฟอร่อยมาก
นี่เป็นไงล่ะ ทำกาแฟให้กับทุกคนในบ้านไว้กินแล้วเช้านี้เพราะว่านี่ตื่นมาตั้งแต่ 4:30 นอนไม่หลับตื่นมาแล้วก็ไปนั่งกินซีเรียลแล้วก็กลับมานอนนอนไม่หลับตื่นมาซ้ำกว่าเดิมคือตกใจหน้ายายเดวที่มันพอกหน้าสีทองเอาไว้ โอ้ยวันๆเมกาตอนนี้ 8 โมงเช้าค่ะ เจ็ตแลกไหมก็ยังนะตอนเนี้ย เหมือนจะยัง ตอนบ่ายตอนสายๆอาจจะไม่แน่ เพราะว่าตอนนี้ที่เมืองไทยมันค่ำใช่ไหมล่ะ แพลว นอนยาก ไม่ได้นอนยากจริงๆก็หลับไปบ้างแต่ไม่ได้หลับเยอะเท่าคนอื่น ก็มีหลับพอหลับจากญี่ปุ่นมาวอชิงตันไป 3-4 ชั่วโมงอยู่ ไม่หลับยากพอหลับอยู่แต่ว่าแค่คนอื่นมันหลับอร่อยกว่าเราอะ แค่คนอื่นเขาหลับแบบหลับอร่อยกว่าเราเกินอะ นึกออกไหมคือเราก็หลับแต่เราตื่นมาแล้วคนอื่นก็ยังไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยเราหลับหลังคนอื่นตื่นก่อนคนอื่นมันก็เลยได้เห็นเรื่องราวต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง ก็บันเทิงอยู่ แต่คือคนที่เขาหลับง่ายคือวีนาเนี่ยเข้าใจว่าหลับง่ายเพราะว่าชีไม่สบายชีกินยาไปแต่เดวเนี่ย หันไปอีกทีนึงคอหักหันไปอีกทีนึงคอหักคืออะไรแล้วมันมีจังหวะนึงที่ตื่นมาถามว่าเดวไม่รู้แล้วว่าตอนนี้เดวใช้เวลาอยู่ในช่วงไหน ก่อนที่จะ land ที่ ก่อนที่จะ land ในวอชิงตันใช่ปะอีกประมาณแบบ20 นาทีชีตื่นขึ้นมาถามว่าข้างนอกมันมืดหรือมันสว่างอะ นี่ก็เลยบอกว่าอ๋อข้างนอก4 ทุ่มวอชิงตัน4 ทุ่มแล้วฮะเดวต้องกลับไปนอนอีกแล้วเหรอแล้วนี่ก็เลยแบบ แล้วถ้าหนูไม่นอนหนูจะทำอะไรลูก หนูจะทำอะไร ถ้าเขาจะ ก็เขานอนกันอะแล้วหล่อนจะทำอะไรเอ่ย แล้วก็นอนอยู่อย่างนั้นรู้ว่าตัวเองจะต้องมานอนต่อก็นอนอยู่อย่างนั้นแล้วถามว่าที่กลับมานอนเมื่อคืนเนี่ยแล้วนอนไม่หลับเหรอก็หลับ ก็ยังหลับเหมือนเดิมแล้วบ่นอะไรหนูดิฉันงง ฮะดิฉันงงค่ะ ดิฉันงง หนูจะพูดทำไม เดวต้องกลับไปนอนอีกแล้วเหรอแล้วใครบังคับให้หนูนอนคะ
แล้วไหนแม่เอ็มว่าจะมา8 โมง
8:30หรือเปล่า เขานัด 8:30หรือเปล่า
แต่
คือ มีแต่เรื่องวันๆตื่นมาปุ๊บเคี้ยวปั๊บ
เธอว่าใคร
พอ นิ่งปุ๊บอย่าเดียวเมาเดียวอยู่เมาเจ้าของ
อ๋อหรือว่าฉันเพราะฉันก็เคี้ยวเหมือนกัน
เมาเจ้าของช่องอยู่ พอกินเสร็จหลับ หลับแบบทิ้งตัวแต่พออาหารเสิร์ฟตอนอาหารเสิร์ฟพอถึงชีปุ๊บชีรู้ตัวขึ้นมาทันทีไม่รู้ว่า sense มันมาจากไหน ไม่รู้ว่า sense มาจากไหนว่าเขามาเสิร์ฟอาหารแล้วแล้วเมื่อวานสงสารมากเมื่อวานเชียร์ ตอนที่เป็น flight จาก นาอุ๊ยร้อนตอนที่เป็น flight จาก นาริตะ ตอนที่เป็น flight จากนาริตะอ่ะทุกคนช่วยกันกดตะกร้าเดียวก่อนเร็วเดี๋ยวเมาอ่ะคนขึ้นเป็นพันเลยพวกเธอมานั่งฟังชอบเรื่องชาวบ้านกันนะเนี่ย พี่มาทำงานที่งานไทย festival ค่ะ สถานทูตเชิญมา ขึ้นเป็นพันเลย ชอบใส่ใจเรื่องชาวบ้านกันมาก ชอบใส่ใจเรื่องชาวบ้านนี่ช่างแต่งหน้ามือหนึ่งมาแล้วแม่ยายเดียวมาแล้ว
ไหนอะ
คือ นั่
Morning
งเมาเรื่องชาวบ้านนั่งเมายายเดียวคนขึ้นเป็นพันเลยช่องเดียวนะเนี่ยอาบน้ำ
เดียวอยู่ไหนอะ เดียวเนี่ยบอกว่า7 โมงฉันเสร็จแล้ว
ลุกขึ้นมาต้มมาม่าค่ะคุณนะ
เดียว
ที่ไปอาบน้ำอยู่แล้วทีนี้เนี่ย
มีชุดเหลือเผื่อเดียววะ
แพลวกาแฟเนี่ยในเครื่องครับ
ดิฉันลืมเอาชุดมาหนึ่งชุดแล้ว วันที่จากวอชิงตันอะปิดก่อนเมาไม่สนุกคนเยอะวันที่ไอ้ flight ที่เดินทางจากวอชิงตันอะ มาซีแอตเทิลใช่ปะนางอะได้ไปนั่งแบบคือพวกเราอะนั่งรวมตัวกันฝั่งนี้แต่ยายเดียวอะโดนไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วนั่งข้างผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายอเมริกา แล้วพอลงจากเครื่องมาชีพูดว่า คนข้างๆนอนอ้าปากปากเหม็นมาก แล้วจี